สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฝันในรายวิชาภาษาไทย กิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ ลานภาษา2นะคะ
วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2กิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ ลานภาษา2เรื่องเลือกคำถูกผิด โดยครูยาดาชาลีคลี ครูฝัน
วันนี้ครูฝันมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าภาษาไทยของเรามีความหลากหลายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูฝันจะลองยกตัวอย่างคำให้เด็กๆดูนะคะ ทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูว่าคำที่ครูฝันยกตัวอย่างให้เนี่ย มันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงค่ะ
ครูฝันมีคำให้เด็กๆทั้งหมด2คำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย คำแรกคือการ และคำที่สองอ่านว่าการเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆลองสังเกตสองคำนี้สิคะ ว่ามีอะไรเหมือนหรือต่างกันบ้าง ใช่แล้วค่ะ คำนี้สิ่งที่เหมือนกันก็คือ เขาอ่านว่าการเหมือนกันนั่นเอง ส่วนสิ่งที่ต่างกันก็คือ การตัวแรกสะกดด้วยรอเรือ และการตัวที่สองสะกดด้วยลอลิงค่ะ ทั้งสองคำนี้ถึงจะอ่านเหมือนกัน แต่สะกดไม่เหมือนกันนะคะ แล้วทั้งสองคำก็ยังมีความหมายที่ต่างกันด้วยค่ะคำว่าการคำแรกนะคะ หมายถึง งาน หรือสิ่งหรือเรื่องที่ทำค่ะ ส่วนการที่สองนะคะ หมายถึงเวลานั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมเอ่ย ว่าถึงแม้ว่าคำทั้งสองคำนี้นะคะ จะอ่านเหมือนกัน แต่เพียงแค่สะกดต่างกันเท่านั้นทำให้ความหมายของทั้งสองคำนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ก่อนไปทำกิจกรรมที่ครูฝันเตรียมไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของการเลือกคำถูกผิดกันก่อนค่ะ
คำถูกผิด การเลือกคำถูกผิด เป็นทักษะทางภาษาที่มีความสำคัญ เนื่องจากคำที่เขียนเหมือนกัน แต่ตัวสะกดต่างกัน สามารถทำให้ความหมายของคำเหล่านั้นเปลี่ยนไปได้
เราไปเริ่มที่กิจกรรมที่ 1 กันนะคะ กิจกรรมที่ 1 มีชื่อว่าปริศนาคำทาย โดยกติกาของกิจกรรมที่ 1 นะคะ ครูฝันเนี่ยจะมีรูปภาพให้เด็กๆค่ะ โดยที่เด็กๆจะต้องทายว่าจากรูปภาพที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ น่าจะเป็นรูปภาพที่ตรงกับคำว่าอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมที่ 1 พร้อมๆกันเลยค่ะ
ปริศนาคำทาย เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมแรกของเรากันแล้วไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลย เรามาดูที่คำแรกนะคะ สำหรับคำแรกจากรูปภาพสระและวรรณยุกต์ เด็กๆว่าข้อนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็คือคำว่า ผ้าห่มนั่นเอง ถัดมาที่ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 จากรูปภาพ มีสระวรรณยุกต์ และมีตัวสะกดด้วย เด็กๆว่าข้อนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างคะเก่งมากค่ะ ข้อนี้คือคำว่า หุ่นยนต์นั่นเอง ข้อถัดไปเด็กๆลองสังเกตรูปนะคะ ครูฝันใบ้ให้ว่า ข้อนี้เนี่ยมีเพียง2พยางค์เท่านั้นค่ะเก่งมากเลยค่ะ ข้อนี้ก็คือคำว่าปากกานั่นเอง งั้นเรามาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เนี่ยจากรูปภาพแล้ว น่าจะมีทั้งหมด3พยางค์ด้วยกัน เด็กๆลองสังเกตรูปภาพ แล้วลองทายดูนะคะ ว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไร เก่งมากค่ะ ข้อนี้ก็คือ อนามัยนั่นเองค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยก็มีทั้งหมด 3 พยางค์ด้วยกัน จากรูปภาพแล้วเด็กๆคิดว่าข้อนี้น่าจะตรงกับคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ก็คือคำว่า พยาบาลนั่นเองค่ะ
กติกาของกิจกรรมที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือครูฝันเนี่ยจะมีคำมาให้เด็กๆทั้งหมด 2 คำด้วยกัน โดยที่ครูฝันจะให้เด็กๆเลือกคำที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปช่วยครูฝันเลือกคำที่ถูกต้องกันเลย
เกม เลือกให้ถูก เด็กๆเข้าใจกติกาของการเล่นเกมที่2นี้แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มจากข้อที่1ด้วยกันเลย เริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรก เป็นคำว่าชีวิต ครูฝันให้เด็กๆเลือกนะคะว่าระหว่างคำที่1หรือคำที่2 คำไหนเป็นคำที่สะกดถูกต้องของคำว่าชีวิตเอ่ย เก่งมากค่ะ คำที่ถูกต้องของคำว่าชีวิตก็คือตัวที่2นั่นเอง เพราะว่าคำว่าชีวิตนะคะ เราจะใช้ตัว ตอเต่าเป็นตัวสะกดค่ะ คำนี้อ่านว่าชีวิต ซึ่งหมายถึงความเป็นอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อถัดมานะคะ ข้อถัดมาคือคำว่า บริเวณค่ะ ระหว่างบริเวณที่เป็นนอหนูสะกด หรือบริเวณที่เป็นนอเนนสะกด เด็กๆคิดว่า คำไหนคือคำที่ถูกต้องของคำว่าบริเวณคะ เก่งมากค่ะ คำที่ถูกต้องของคำว่าบริเวณก็คือตัวเลือกที่2ที่มีนอเนนสะกดนั่นเองค่ะ คำนี้นะคะ เราอ่านว่า บริเวณ หรือหมายถึง พื้นที่ภายในขอบเขตที่กำหนดไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูที่คำถัดมานะคะ คำถัดมาคือคำว่า ปรากฏค่ะ ระหว่างตัวเลือกที่1หรือตัวเลือกที่2เด็กๆคิดว่าตัวเลือกไหนคือคำที่ถูกต้องของคำว่าปรากฏคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่หนึ่งปรากฏที่มีตัวตอประตักเป็นตัวสะกดนั่นเอง คำนี้นะคะ เราอ่านว่า ปรากฏ หมายถึง แสดงออกมาให้เห็นค่ะ มาถึงข้อถัดมานะคะ ข้อถัดมาเป็นคำว่า เพชรค่ะ ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งหรือว่าตัวเลือกที่สอง ตัวเลือกไหนคือคำที่ถูกต้องของคำว่าเพชรคะ ครูฝันให้เวลาเด็กๆเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะ ตัวเลือกที่ถูกต้องของคำว่าเพชรก็คือ ตัวเลือกที่หนึ่งเพชรที่สะกดด้วยสระเอ พอพาน ชอช้าง และลอเรือนั่นเองค่ะ คำนี้เราอ่านว่า เพชร ซึ่งหมายถึงชื่อแก้วที่แข็งที่สุดชนิดหนึ่ง ใช้ทำเครื่องประดับนะคะ ข้อถัดไปนะคะ เป็นคำว่า คำนวณ ครูฝันมีตัวเลือกให้เด็กๆ2ตัวเลือกด้วยกันเหมือนเดิม ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ เลือกตัวเลือกที่คิดว่าเป็นคำที่ถูกต้องของคำว่าคำนวณ ระหว่างตัวเลือกที่1หรือตัวเลือกที่2 เด็กๆคิดว่าตัวเลือกไหนคือคำที่ถูกต้องเอ่ยใช่แล้วค่ะ ตัวเลือกที่ถูกต้องของคำว่าคำนวณก็คือตัวเลือกที่2 ตัวเลือกที่ใช้ตัวนอนเนนเป็นตัวสะกดนะคะ คำนี้เราอ่านว่าคำนวณ หรือหมายถึง กะประมาณ คิดหาผลลัพธ์โดยวิธีเลขค่ะถัดไปเป็นคำว่า กาลเวลานะคะ ระหว่างกาลเวลาในตัวเลือกที่1หรือกาลเวลาในตัวเลือกที่2 เด็กๆคิดว่าตัวเลือกไหนคือคำตอบที่ถูกต้องของคำว่า กาลเวลาคะเก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่2 กาลเวลาข้อนี้ค่ะ คำนี้เราอ่านว่า กาลเวลา หมายถึงเวลาครั้งคราว หรือว่าหนค่ะ มาต่อที่ข้อถัดมานะคะ ข้อนี้ครูฝันให้คำว่า โอกาสค่ะ ระหว่างโอกาสในตัวเลือกที่1หรือโอกาสในตัวเลือกที่2เด็กๆคิดว่าตัวเลือกใดคือคำตอบที่ถูกต้องคะ เก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่1นั่นเอง คำนี้อ่านว่า โอกาส หมายถึง ช่องทาง หรือช่วงเวลาที่เหมาะค่ะ ถัดมาอีกคำนะคะ คำนี้คือคำว่า ขโมย ระหว่างขโมยตัวเลือกที่1กับขโมยตัวเลือกที่2เด็กๆว่าตัวเลือกใดคือคำตอบที่ถูกต้องเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่2นั่นเอง คำนี้เราอ่านว่า ขโมย หมายถึงผู้ลักทรัพย์ค่ะ ไปต่อที่ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปครูฝันให้คำว่า เกสรค่ะ ระหว่างเกสรในตัวเลือกที่1กับเกสรในตัวเลือกที่2เด็กๆว่าคำไหนคือตัวเลือกที่ถูกต้องคะ ถูกต้องค่ะ คำที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่1เกสรนั่นเองค่ะ คำนี้เราอ่านว่า เกสร หมายถึงส่วนในของดอกไม้ โดยมากเป็นเส้นๆค่ะ ถัดมาที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายครูฝันให้คำว่า เหรียญค่ะ ระหว่างเหรียญในตัวเลือกแรก หรือเหรียญในตัวเลือก2เด็กๆคิดว่าตัวเลือกใดคือคำที่ถูกต้องคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่2เหรียญที่ใช้ตัวยอหญิงสะกดนั่นเอง คำนี้เราอ่านว่า เหรียญ หมายถึง โลหะที่มีลักษณะกลมแบน หรือรูปเหลี่ยมเป็นต้นค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับกิจกรรมทั้ง2กิจกรรมที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่ ไหนมีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆสำหรับการเลือกคำถูกผิดนะคะ หากเด็กๆเขียนคำเด็กๆอย่าลืมว่าเราจะต้องเขียนคำให้ถูกเพื่อที่จะทำให้ความหมายของคำเหล่านั้นเนี่ยไม่ผิดแปลกไปจากเดิมนะคะ หากเด็กๆเนี่ยดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ เด็กๆมีข้อสงสัย เด็กๆสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ที่ครูฝันเตรียมไว้ให้ และอย่าลืมทำใบกิจกรรมที่ครูฝันแนบไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย